นี่เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างกำแพงเพชรและผู้นำท้องถิ่นนำเรือและอุปกรณ์เข้าช่วยเหลือนายจรัญทองคำอายุ 64 ปี เป็นชาวบ้านมหินเพิงตำบลวังไทรอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วม ตัวนายจรัญเนี่ยพยายามหนีออกจากบ้าน แต่ไปติดค้างอยู่กลางกระแสน้ำไหลเชี่ยว การช่วยเหลือยากลำบากเพราะว่ามีฝนตกหนักเจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมง สามารถนำตัวผู้ประสบภัยขึ้นจากน้ำได้สำเร็จ เมื่อวานหลายพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรก็มีฝนตกต่อเนื่องอย่างหนัก แล้วก็ทำให้เกิดน้ำป่า น้ำท่วมฉับพลันหลายพื้นที่ ประชาชนต้องขนย้ายสิ่งของมีค่าขึ้นที่สูงค่ะ ส่วนที่นครสวรรค์ค่ะ น้ำป่าจากเทือกเขาแม่วงหลากเข้าท่วมพื้นที่เทศบาลตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาวตั้งแต่กลางดึกของวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ และทำให้ประชาชนในพื้นที่หมู่ 4 หมู่ 5 และหมู่ 6 น้ำท่วมรวมกว่า 500 หลังคาเรือน บางจุดน้ำท่วมสูง 50-60 เซนติเมตร และขยายวงกว้างมากขึ้น เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลลาดยาวร่วมกับแขวงทางหลวงนครสวรรค์ติดตั้งไม้ปักทาสีขาวแดงบริเวณริมถนนและจุดเสี่ยงป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและเตือนประชาชนที่สัญจรผ่าน มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ ส่วนสะพานหน้าเทศบาลตำบลลาดยาวก่อนหน้านี้พบรอยร้าวหลายจุด ล่าสุดเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วเพราะว่าไม่ใช่รอยแตกร้าวของโครงสร้าง แต่ว่าเป็นรอยต่อระหว่างคอนกรีตของสะพาน แรงดันของกระแสน้ำหลากก็ทำให้มีน้ำผุดขึ้นจากรอยแยกบนพื้นผิวสะพานลักษณะคล้ายๆเป็นน้ำรั่วซึมจากใต้โครงสร้าง เบื้องต้นยืนยันว่าโครงสร้างสะพานยังปลอดภัยค่ะ ล่าสุดที่คลองแม่เรวาที่เป็นต้นน้ำของผืนป่าแม่วงตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะเริ่มคลี่คลายภายใน 1-2 วันนะคะ ส่วนเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตากตอนนี้เตรียมเพิ่มการระบายน้ำมากขึ้นเรื่อยๆรองรับกับสถานการณ์พายุข้อมูลณวันที่ 4 พฤศจิกายนเขื่อนภูมิพลปริมาณน้ำอยู่ที่ 13,034 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 96.8% รองรับน้ำได้อีก 427 ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันเขื่อนภูมิพลระบายน้ำตามแผนของกรมชลประทานจำนวน 13 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเพื่อบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาและจะเพิ่มการระบายน้ำในวันนี้ค่ะ 5 พฤศจิกายนเป็น 20 ล้านลูกบาศก์เมตร 6 พฤศจิกายนจะระบายน้ำที่ 25 ล้านลูกบาศก์เมตรและ 7 พฤศจิกายนเป็นต้นไปจะระบายน้ำ 30 ล้านลูกบาศก์เมตรโดยจะมีการติดตามและประเมินสถานการณ์รวมถึงปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมต่อไปค่ะ